ปฏิกิริยา Esterification ถ้าใครไม่เข้าใจ งงแล้วงงเลยนะจ๊ะ สวัสดีครับวันนี้พบกับพี่กัปตันนะครับ ซึ่งวันนี้พี่กัปตันเองจะสอนในเรื่องของปฏิกิริยา Esterification เองนะครับ ปฏิกิริยา Esterification ส่วนใหญ่จะเจอในตอนม .หก นะครับ อยู่ในเรื่องของเคมีอินทรีย์นะครับอ่ะแต่ว่าพี่กัปตันจะอธิบายให้พวกเราเนี่ยเข้าใจง่ายๆนะครับจำไว้เลยนะครับว่า Esterification เนี่ยเป็นลูกผสมครับ เกิดจากการที่พ่อกับแม่รวมตัวกันเกิดมาเป็นลูก และก็เกิดออกมาเป็นน้องเอสเตอร์นั่นเอง เพราะฉะนั้นเอสเตอร์เนี่ยเปรียบเสมือนเป็นลูกคนหนึ่งนะครับอ่ะทีนี้ถามว่ามันเป็นลักษณะยังไงนะครับ ทีนี้มารู้จักกับพ่อกับแม่ก่อนครับ พ่อของเรานะครับพี่กัปตันจะแนะนำให้รู้จักนะครับ น้องน่าจะเคยเห็นแล้วหมู่ฟังก์ชันนี้ ซี โอ โอ เอช ครับ นั่นก็คือหมู่ฟังก์ชันของ carboxylic acid นั่นเองนะครับ เป็นหมู่ฟังก์ชันของ carboxylic acid ซี โอ โอ เอช และก็แม่ของเรานะครับ แนะนำพ่อก่อนนะครับคนนี้คือพ่อนะครับ ต่อมาครับแม่ของเรานะครับก็คือจะเป็นแอลกอฮอล์นั่นเอง แอลกอฮอล์นะครับจะมีหมู่ฟังก์ชันเป็น โอ เอช นะครับ ก็เป็นแม่เรานั่นเองนะครับ หลังจากนั้นพ่อกับแม่ก็มาทำปฏิสนธิกันนะฮะทำปฏิกิริยากันนะครับพอทำปฏิกิริยากันก็จะได้ลูกออกมานะครับ ก็คือลูกออกมาจะเป็นเอสเตอร์นั่นเอง แต่ทีนี้เดี๋ยวพี่อธิบายกลไกให้น้องๆฟังเข้าใจแบบง่ายๆนะครับ แบบรวดเร็วนะครับ หลักการของมันคือเป็นการเสียสละระหว่างพ่อกับแม่ครับ โดยพ่อเนี่ยจะเสียสละมากกว่านะครับ ลูกเนี่ยเกิดจากการผสมกันระหว่างพ่อกับแม่นะครับ โดยพ่อนะครับจะเสียสละนะครับ ดูนะ พ่อจะเสียสละ โอ เอช ครับออกมาในส่วนของพ่อนะ พ่อจะเสียสละ โอ เอช ออกมา ส่วนแม่นะครับก็จะทำการเสียสละ H ออกมาครับอ่าหลังจากนั้นเสียสละ H ออกมานะครับ ก็จะได้เป็น waste หรือผลิตภัณฑ์อีกตัวหนึ่งนะครับ นอกจากเอสเตอร์ นั่นก็คือ เอช ทู โอ นั่นเอง นั่นก็คือน้ำ หลังจากนั้น R ตัวนี้ครับ แม่ก็เอาส่วนของแม่แล้วพ่อมาทำไมกันโปโจะปจิกัน เห็นไหมก็จะมีครึ่งส่วนระหว่างพ่อกับแม่เกิดขึ้น เห็นไหมครับ เห็นปะซึ่งตัวนี้ก็คือจะออกมาเป็นน้องเอสเตอร์นั่นเองนะครับเอสเตอร์นะครับแล้วก็จะออกมาเป็นลักษณะของหมู่ฟังก์ชันเอสเตอร์นั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นก็จะเป็นน้ำนะครับอ่าก็จะเกิดขึ้นด้วยนั่นเองนะครับ เป็นการเกิดปฏิกิริยา Esterification นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นปฏิกิริยา Esterification ของเรานั้นเกิดแบบง่ายมากนะครับ ก็คือครึ่งหนึ่งของพ่อกับครึ่งหนึ่งของแม่ โดยพ่อจะเสียสละมากกว่า แล้วก็แม่จะเสียสละ H แค่ตัวเดียว แล้วก็จะได้ออกมาเป็นลูกน่ารักน่ารักก็คือน้องเอสเตอร์นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาลองกันดูที่โจทย์นิดหนึ่งนะครับ โจทย์นะครับ สมมติพี่กัปตันให้ตัวหนึ่งมาครับ เป็น ซี ห้า เอช เจ็ด ซี โอ โอ เอช หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะเอามาผสมกับ ซี สอง เอช ห้า โอ เอช เห็นไหมเราก็สามารถแยกได้แล้วว่าคนนี้คือพ่อ คนนี้คือแม่ หลังจากนั้นพ่อจะเสียสละเท่าไหร่ครับสองตัว ถูกต้องไหมลูก อ่า เพราะฉะนั้นพี่กัปตันขออนุญาตก๊อปนิดหนึ่งนะครับ พ่อจะทำการเสียสละสองตัว ส่วนแม่ก็จะเสียสละตัวเดียว เพราะฉะนั้นพ่อ โอ เอช ก็จะหลุดออกมา แม่ H ก็จะหลุดออกมานะครับ เพราะฉะนั้นจะได้ผลิตภัณฑ์ออกมาเป็นน้ำ หลังจากนั้นตรงนี้ก็คือขอเขียนอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เป็นฝั่งของแม่ พี่กัปตันขอเปลี่ยนสีนะ เป็นครึ่งหนึ่งของแม่ก็จะเป็นส่ ศูนย์ เอช ห้า แล้วก็ ซี สอง แบบนี้ก็ได้ หรืออาจจะเขียนให้มันสวยๆหน่อยอาจจะเป็น ศูนย์ C เอ่อ O ครับพูดผิดไม่ใช่ศูนย์ O ซี สอง เอช ห้า แบบนะครับก็จะเป็นครึ่งหนึ่งพ่อแล้วก็ครึ่งหนึ่งของเพราะฉะนั้นก็จะได้ลูกออกมาครับก็คือเป็นลูกเอสเตอร์นั่นเองก็บวกกับผลิตภัณฑ์ที่ได้เพิ่มเติมมาก็คือเป็นครับเพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าเราเจอปฏิกิริยาแบบนี้ก็สามารถเขียนปฏิกิริยาได้แบบง่ายๆนะครับวิธีการคอนเซ็ปต์ประมาณนี้นะครับให้จำเอาไว้ว่าเกิดจากคาร์บอกกับแอลกอฮอล์พ่อกับแม่และก็ได้ลูกออกมาครับลองกลับไปฝึกฝนตรงนี้เพิ่มเติมนะครับพี่กัปตันเชื่อว่าน้องสามารถลุยแล้วก็ทำได้แน่นอนเพราะว่าเด็กๆแก๊งเอ่อไตมิชชั่นนะครับก็สามารถลุยแล้วก็ทำกันตรงนี้ได้ง่ายๆเลยก็คือแบบมองปุ๊บตอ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 บเลยเพราะฉะนั้นพวกเราทุกคนก็ทำได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็แท็กเพื่อนๆที่น้องๆรักหรือว่าพ่อเอ่อคุณลูกๆลูกๆที่ผู้ปกครองรักเอามาไว้ดูคลิปนี้กันนะครับเพื่อที่จะได้ให้มันเป็นประโยชน์ต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นขอบคุณน้องๆทุกคนนะครับสำหรับวันนี้เราก็จบด้วยคำว่าสวยๆเช็คเช่นเดิมครับคำพูดที่ว่าเคมีจะไม่ยากถ้าน้องๆเปิดใจนะครับเพราะฉะนั้นใจนะใครพี่กัปตันนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบาย <laughs>